ประกอบกันเกี่ยวตรงนั้นแหละ สวย อ่าทีนี้แบ่งครึ่งก่อน ทีนี้เราได้เส้นแบ่งครึ่งแล้วนะ แสดงว่าเราคิดแค่ฝั่งเดียวจะได้ทั้งสองทางเอาเลนบานเรื่องตั้งไปถึงเส้นนู้นหนึ่งสามสามจุดเจ็ด
สองเสา
ลบสามเสาเอาลบเสร็จปุ๊บเอาเลขเนี้ยไปหารสองพอได้อันเนี้ยไปบวกคืนสองเสา เจ็ดสิบจุดหก ได้ เจ็ดสิบจุดหก ดึงจากเนี้ย ไป เจ็ดสิบจุดหก แล้วขีดเส้น ถ้าเราไม่ติดเสริมเสาบานเลื่อนเอาแบบหัวเสมอเอาเส้นนี้ไปทำได้เลยได้สิบห้ามิลนะ มันจะมาวางอยู่ตรงนี้เราเอาบานเลื่อนเนี้ยบวกมาทางเนี้ยแปดมิลก็ได้ลบบานเปิดเจ็ดมิลไปกลับมันจะได้ตัวนี้พอดี
นี่นะ ยี่สิบสองจุดห้า
บานเลื่อน เมื่อประกอบเสร็จนะรวมตบเกี่ยวทุกอย่างแล้วต้องได้เส้นนี้อ่าส่วนบานเปิดเนี่ยติดบานพับเรียบร้อยแล้วจะต้องได้เส้นนี้แล้วมันจะพอดีไปกลับเนี่ยพอดีตัวเสริมเสาบานเลื่อนสามเซนบวก ศูนย์จุดห้า บวก สองจุดห้า แล้วก็บวกเว้นพื้น แล้วก็เอาเลขวงกบที่เราตัดเมื่อกี้เอาตั้งแล้วก็ลบที่เรารวมได้ก็จะได้ความสูงบานเปิดบานเลื่อนอ่ะมันต้องวัดจากใต้รางถึงเนี่ยเหนือไกด์แล้วก็ลบประมาณเซนครึ่งถ้าเราใจเย็นนะ ก็ตัดประกอบบานเปิดก่อนแล้วค่อยมาวัดแต่ถ้าเราใจร้อน เสาบานเปิดเท่าไหร่อ่ะลบสองเซนได้เสาบานเลื่อน อ่าแล้วเราก็ไปตัดเลยคนเราเยอะกันอยู่แล้วก็ต่างคนก็ต่างไปทำบานเปิดบานเลื่อนไปบานเปิด เข้ามุมด้วยฉากข้อต่อสองนิ้ว บานเลื่อนเข้ามุมด้วยสปีกอต แค่นั้นแหละครับ